คนแรกที่เชิญมากินเป็นฮ่องเต้
ถามราคาได้ไหมถ้าแบบ
ราคาเหรอ โอ้โห
ถ้าแบบล้านหยวน
ค่อนข้างเออไม่ไม่รู้ว่าเยอะขนาดนั้นเปล่าแต่ก็แอบเยอะนิดนึงอย่างเงี้ย
你家有没有浇水每年？
ไอ้ตีกูวางมือถือดีๆแล้วเมื่อกี้อะ 你知道吧？
要不安慰他一下啦。
我有我有我在道歉呢。จบแล้วกูพวกเรา เชี่ยเอ้ย
敢问公子来自何方？
雷猴
两仔。สวัสดีค่ะกับเราช่องจูนี่จอมแก่น นี่ไม่ได้ไม่ได้มาออกคลิป
นานมาก
ช่องฉันนานแล้วเธอลืมแล้วว่าเราเปิดคลิปกันยังไง ก็ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับช่องเบนเซงเป็ดเธอมีท่าใช่ปะท่าเธอเป็นไงนะ
โอ้ลืมแล้วไม่มีท่าก็เบนเซ็งเป็ดเนี่ยแหละครับ
ลืม จริงเหมือนเมื่อก่อนเธอมีท่า แต่ตอนนี้เธออายที่จะทำท่านั้นใช่ไหม <laughs> กูรู้มันมันน่าจะปัญญาอ่อนเหมือนฉันประมาณนี้ก็วันนี้นะคะเราจะมีธีมปาร์ตี้ที่จะจัดเกิดขึ้นในบ้านของอีฉันใช่ไหมแล้ววันนี้น้องเบนก็คือมาแต่เช้าเลยนะคะ มาตั้งแต่โอ้โหตอนที่ไก่ยังไม่ขันเนาะเออ
อืม
<laughs> มาขันแทนไก่ <laughs> เล่นอะไรเราจะมีปาร์ตี้นะคะก็คือปาร์ตี้ชุดจีน เพราะว่าวันนี้เราจะแบบนัดเพื่อนๆมาบ้านใหม่ของจูนะคะ คือมาดูกันว่าแบบเอ้ยอีเจย้ายบ้านมาแล้วถ้าใครที่อยากติดตามบ้านใหม่ของจูเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เรามาแกล้งเพื่อนคนคนหนึ่งใช่เพราะเขามาสายไว้เรานัดไปสองตอนนี้เขายังไม่มาเลย
ต้องโดนต้องโดน
ต้องโดนคือเราจะมาทำคลิปแกล้งเขานะคะแล้ว
แกล้งแรงๆเลย
แกล้งแรงๆด้วยเพราะว่าเธอจะรับบทเป็นคน
คนแกล้ง
คนเฮี้ยคนนั้น
เอ้ยคนไม่ดีคนไม่ดีอืม
คนไม่ดีใช่ ง่ายๆก็คือเดี๋ยวเราอ่ะจะลงไปเซตกล้องนะคะ ซ่อนกล้องข้างล่างนะคะ ตรงห้องรับแขก ซึ่งเพื่อนคนนั้นทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วแหละชื่อว่าคุณตีนะคะ น้องตีของเราเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ
พี่ตี
หน้าตาประมาณนี้นะคะ
ก็คือเจจูจะเล่าก่อนว่าเจจูมีของ
ที่สำคัญมากๆใช่เป็นของแบบสืบทอดจากมรดกมาเลยอะไรอย่างนี้
สำคัญมากของครอบครัว
และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้เบนน่ะทำมันแตกแต่ว่าโยนความผิดไปให้พี่ตี
ครับ อืม
และเราก็จะมากดดันพี่ตีนะคะ บอกว่าของชิ้นนี้เป็นของมรดกที่สืบทอดมาหลายสมัยของตระกูลจูแบบมันมีมูลค่าเยอะมาก แล้วต้องให้ตีแบบว่าตกใจ
ใช่
เพราะว่านี่คือบ้านใหม่ของเราแล้วนี่คือของที่แบบสำคัญมากๆอะไรอย่างนี้
ไปก้านทีละ
ยังไม่มาฟ้าเริ่มมืดละเอ้ยเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนี้ก่อนมามาเดี๋ยวเดี๋ยวคือที่ที่เราจะแกล้งทุกคนอ่ะมันจะอยู่ที่ห้องรับแขกเว้ยนี่จะเป็นห้องรับแขกของที่บ้านของจูนะคะ
อ่ะ
คือเพิ่งทำเราเพิ่งทำบ้านเสร็จเราแบบไม่มีอะไรโชว์และอีแม่ฉันก็คือเอาแบบพวกถ้วยชามไปโชว์เว้ยทุกคน แต่ว่าถ้วยชามพวกเนี้ยมันค่อนข้างมีมูลค่าจริงๆเนาะแต่ว่าการที่เราทำคลิปเนี่ยไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไปเอาถ้วยที่อยู่ในห้องครัว
อืม อืม คุยธรรมดาธรรมดา
ใช่เราไปเลือกกันว่าที่ที่ห้องครัวมีอะไรบ้าง เราดูก่อนว่าตรงนี้มีตัวไหนที่มันใช้ได้บ้าง
อืมอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอ อันไหน อันนี้
อันนี้อันนี้
เฮ้ย อันนี้ อันนี้เจได้มาจาก
โอ้ย
คืออันนี้ได้ฟรี
เหนียนเหนียนโหยหยู
เนียนเนียนอยู่แปลว่า
ก็คือ <laughs> มีโชคมีลาภทุกๆปี
ก็คือ อ๋อ เฮ้ยได้ และเราจะให้น้องตีของเราทำเจ้าตัวนี้แตก และจะบอกให้เขาเนี่ย จ่ายให้เรา ดังต้มตุ๋นก็บอกไว้ ก็ของ
วางตรงไหนดีเจ
วาง เฮ้ยตรงนี้ป่ะตรงนี้มันดูแบบใกล้ๆโซนทีวีของเราเลย มันยังไม่มีใช่มันยังไม่มีอะไรวาง
ดูเด่นดีเนาะดูเด่น
โอเค เดี๋ยวเราจะมาโนอันนี้นะคะ ว่า มันคือของมีมูลค่า หลักสิบล้าน เดี๋ยวเราจะซ่อนกล้องที่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนไม่ให้ตีรู้ว่าแบบเราเราแอบแอบแกล้งเขาอยู่แต่ว่าเราบอกเขานะคะวันนี้เราจะมีถ่ายคอนเทนต์ก็เขาจะไม่แปลกใจว่าจริงๆอ่ะเราก็คือแบบเออตั้งใจจะทำคอนเทนต์อยู่แล้วการที่เขาเห็นกล้องที่มีเขาคงไม่แปลก
ปกติเป็นปกติอืมจะได้ไม่แบบเอะใจ
ปกติใช่ไหมปกติป่ะ แค่กล้องแคนนอนอัดแล้วครับ
โอ้อันแล้วค่ะ
กล้องโซนี่
เอาละครับ
ตอนนี้เราทุกอย่าง set up พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะเป็นมุมกล้องเป็นหลักของเราเพราะเดี๋ยวเราจะพาน้องสีของเรานะคะมานั่งอยู่ตรงนี้ใช่และจากนั้นเนี่ยจะมีเพื่อนอีกสองคนที่ตามมาด้วยก็จะมีเพื่อนไต้หวันอีกคนนึงแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่เขาเป็นไอดอลนะคะแล้วก็เขาก็จะมามาหาจูเหมือนกันแต่ว่าทุกคนรู้แผนการเราหมด
อืม ยกเว้นเฮตี
เดี๋ยวเราโทรไปถามเขาก่อนว่าเขาใกล้มาถึงหรือยัง 喂喂你们现在到哪里了啊听到听到
โอเค
还有五分钟อีกห้านาทีพวกเขาจะมาถึงแล้วไปเดี๋ยวไปยืนรอเขาหน้าบ้านนะคะ
เราไปรอ
เขามาแล้ว
มายัง
เขามาแล้วเมื่อกี้นินิชาโทรมาบอกเขามาถึงแล้วหลบอยู่ใกล้ๆ ว้าว
โอ้ยอย่างเท่แต่สายมาก
ใสมากรอจนแบบ
สายตรงไหน
รอจากตาสว่างตอนนี้ฟ้ามืดแล้วแม่
ไม่สายมืด
ว้าวนี่ 好
欢迎欢迎
เฮียฮัลโหล
ว้าวโอ้
เราไม่ได้นัดกันสองทุ่มหรอท่าน บอก
เฮ้ย
จูนี่ยังเนี่ย ป้าเจียจูนี่ยังเนี่ย
ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองนะ
ชิส
อ๋อ
บ้านบ้านนี้บ้านนี้บ้านเฮ้ยเอาเกมมาด้วย
มา โด
เฮ้ยขอบคุณนะนี่คือของขวัญใช่ไหม
ใช่ทำไมใช่เจ๊
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวตายแล้ว
เฮ้ยป้าป้าเราไปหาที่นั่งกันก่อนที่นั่งกันก่อน ว้าวได้เข้ามานั่งตรงนี้กันเลย
บ้านหรูมากเจ๊บอกเลย
อันนี้แบบคุณแม่ทำมาให้
จริงดู chandelier นี่อยากปีนมากเลย
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเล่นเกมอะไรกันปะ
เอา Nintendo ไง
อ๋อ Nintendo เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยเจนี่ของตกแต่งนี่แบบสวยดีอ่ะ
ใช่อันคือ
เจ๊แต่งเองเหรอ
ไม่อันนี้อันนี้คุณแม่แต่งเว้ยก็จะมีพวกแบบที่ที่แม่เคยไปมาแล้วก็แบบว่าพวกของฟงของแบบของที่ตรงนู้นของที่ระลึกตรงนู้นอืม
อ๋อ ไม่เหมือนแบบคนทำไมถ้วยนี้ต้องวางเดี่ยวๆด้วยเจ๊
อ่ะถ้วยนี้เหรอ
เออทำทำไมต้องวางเดี่ยว
คุยไอ้เหี้ยนี่แบบบอกเลยถ้วยนี้อ่ะคือเป็นสิ่งที่แบบว่านำพาโชคลาภมาให้กับบ้านเราคือเมื่อก่อนบ้านเราไม่ได้มีเงินมีทองอะไรขนาดนี้เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านเจ๊เปิดภัตตาคารคือเป็นตระกูลตอนช่วงใช่ช่วงต้นๆเลยที่ทำให้บ้านเราแบบมีมีของจะกินอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตระกูลเราแบบเป็นที่รู้จักในสมัยนู้นคนแรกที่เชิญมากินเป็นฮ่องเต้
ๆอ๋อ อ๋อเหรอเป็นเป็นเป็นร้านอาหารเหรอ อืม อ๋อ
แล้วนี่คือถ้วยที่เขากินเราก็เลยเก็บอันนี้ไว้แล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า
เหรอ
เราทำหายโอ้ยอันนี้เรื่องเศร้ามากอันนี้แม่ตอนที่แม่เล่าให้ฟังคือแม่แบบเล่าพร้อมกับน้ำตาไหล
อืม ใครทำหายอ่ะ อ๋อคนในครอบครัวทำหาย
ใช่มีคนขโมยไปแล้วจนแบบว่าเรามาพบเจอมันก็คือคุณตาของเราเสร็จปุ๊บตอนนั้นนะคุณตาคือไม่ได้มีเงินนะเขาขายบ้านพร้อมกับวัวสองตัวเพื่อที่จะซื้ออันนี้กลับมา ปกติอันนี้คือเก็บไว้ในตู้เซฟแต่แบบว่า
ถามถามราคาได้ไหม
ราคาเหรอโอ้โห
ถ้าแบบ
ถ้าตอนนี้คือเจไม่รู้ว่าราคามูลค่ามันเท่าไหร่แต่ถ้าในตลาดก็น่าจะหลายบาทอยู่นะค่อนข้างเออไม่ไม่รู้ว่าเยอะขนาดนั้นเปล่าแต่ก็แอบเยอะนิดนึงอย่างเงี้ย
ล้านหยวน
แต่แต่แต่อันเนี้ยเขาเราไปถามฮงจุ้ยมาแล้ว
อ๋อ
โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะ
อืม อ่า
อันนี้
อืมเชื่อปะที่โมเนาะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ร้านหยวน
หยวน
ก็ประมาณห้า
ห้าล้านบาทแต่ประเด็นคือพี่รู้สึกไอ้ถ้วยนั้นมันมันคุ้นๆไม่ความรู้สึกของพี่ก็คือรู้สึกเหมือนถ้วยเนี่ยเขาก่อนจะไปบ้านของเจ๊จูเหมือนจะเคยใช้ตักข้าวปะวะ
พูดหน่อยเฮียคือคือ โอ้โห มูลค่าแม่งดรอปดรอป
ไม่ทรงมันคล้ายๆปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจับเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อ่าโอเค ไอเบนระวังนะเว้ย
แอบดูแอบดูไม่เคย
ข้างในเขียนว่าอะไรวะ
เนียนเนียนโยอยู่ไง
เนียนเนียนอยู่หยู
อืมคำมันมีคำอวยพรนี่เองมันทำให้แบบเออเฮียลองอ่ะจับจับจับเฮ้ยดีเฮ้ยดีเออ
เฮ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีโอเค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  บ้านเจ๊จูแต่ก่อนก็อย่างเงี้ยไงมึงมึงลองมาจับไหมคือแบบมันคือเซรามิก อ๋อมีคุณค่าทางจิตใจไง
ใช่มูลค่าทางจิตใจแล้วแบบเราเราไม่รู้จักไง
คุณค่าทางจิตใจ กรรมวิธีของการทำผมก็ดูแบบดูสมัยใหม่จังเลยวะ
เออ
ดูเป็นของเก่าเลยอะ
เดี๋ยวผมขอลองพวกก็ลองมาลองปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร เขาขายบ้านพร้อมกับวัวสองตัวเพื่อที่จะซื้ออันนี้กลับมา เดี๋ยว อันอันนี้ใช่ ถ้วย
เออ
มรดกบ้านเจ๊ปะ
เฮียเขาไม่ได้ตั้งใจเจเฮียเขาไม่ได้ตั้งใจเขาแค่อยากดูเบนก็หยิบให้ดู
ไอ้ตีกูบอกให้มึงถือดีๆถือดีแล้ว
เฮียบอกแล้วไม่ให้จับไง
เจ๊จู ขอโทษ
มันหลายบาทมากเลยนะ เอาไปขายต่อได้อยู่
เอ่อ เอ่อไม้กวาดไหมครับ
你家有没有胶水可以粘？
ไอ้ตีกูว่ามึงถือดีๆแล้วเมื่อกี้อะ
นั่นดิ 你知道吧？
要不安慰他一下啦。
我有我有我这道钱呢。
แล้วเรามาเจ๊อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
บอกบอกเขาไหม
เดี๋ยว
จะเป็นลม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
快เก็บนะ
เดี๋ยวมันจะมันจะเก็บตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้
เจ๊มันต้องเก็บเจ๊มันต้องเก็บ
มัน มันเก็บในนี้ไม่ได้มันต้อง
ไอ้ตี
หรือว่าเจ๊คุยกับแม่ก่อนไหมบอกบอก บอกแม่
เจ๊
ต้องก่อน
เราจะชดใช้ชดใช้ไหวเหรอ
จบแล้วกูพวกเรา
เชี่ยเอ้ย
Oh my god
ไอ้ตีกูอะบอกมึงแล้วให้ถือดีๆเมื่อกี้อะ
กูถือดีๆแล้วไอ้สัตว์กูถือดีๆแล้วเมื่อกี้กูยื่นให้เบนซ์มันก็เห็นอยู่แล้วเบนซ์ก็แบบมือแบบมันไม่รับให้สุดอะ
ไม่
ฟูว่าใครผิดอ่ะก็เบนคุยกับฟุกอยู่ไม่ใช่หรอ
จะเก็บไว้ตรงนี้เราจะไปเฉลยให้พวกเขานะคะว่าถ้วยที่เมื่อกี้ทำแตกอะมันแค่ถ้วยกินข้าวในบ้านเฉย
อืม เจ๊ก็เดี๋ยวชดใช้เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ยังไงเจ๊ มึงกราบเลยมึงกราบเจ๊จูเลย
อันนี้ป้าที่ทำแตก
กูว่าแล้วกูว่าแล้วอีถ้วยนี้กูเมื่อกี้ก็บอกอยู่เลยว่าถ้วยนี้เหมือนที่กูนั่งกินข้าวตอนไปบ้านเจ๊กูก็ว่าแล้วไอ้เฮียนี่กูคุ้นมากๆเลยเมื่อกี้ที่เห็นตรงนี้แบบลายปลาคาร์ฟเนียนเนียนอยู่อยู่โอ้โหแบบแล้วคือนี่คือยังไงนี่คือแบบรู้กันหมดเลยใช่ปะ
ปวดโกรธเบนมาถ้าเบนถ้าถ้าจริง
มึง เธอแบบจริงๆกับตัดพี่ตัดน้องเลย
เฮ้ยแต่ฉันว่าฉันก็แสดงโอเคอยู่ปะ
ไมาแต่เมื่อกี้ตอนเจ๊จูมานั่งภูเขาร้องไห้คือปกติเจ๊จูไม่ได้เป็นสายเนี้ย
จริงเหรอปกติฉันจะเป็นยังไงวะ
ใช่ เจ๊จูจะไม่ได้ร้องไห้เจ๊จูจะร้องไห้เสร็จแล้วก็วิ่งกอดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออ เจ๊จูอะ
ไอ้นี่ตอนกูเมาเนาะนะคนละ
มันตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่คือก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงๆกูก็ต้องเฮียเป็นมันเป็นเป็นเป็นเรื่องแน่อะไรเงี้ย
โอเคนี่นะคะก็คือเป็นปาร์ตี้นะคะหลังจากที่จูเพิ่งย้ายมาบ้านนี้ได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆก็มาหาเรากันแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่แบบมาร่วมแกล้งตีนะคะแล้วก็ขอบคุณตีด้วยที่แบบอุตส่าห์มาก็สำหรับใครนะคะที่ชอบเพื่อนๆของเรานะคะก็สามารถติดตามติดไป ไปติดตามเพื่อนๆเราได้นะคะแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะคะอยากให้แกล้งใครคนไหนในนี้ก็สามารถ inbox มาบอกจูได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแกล้งกันคนละโอเคสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของจูนี่จอมแก่นนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ติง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 
再见了拜拜
ครั้งหน้าขอเนียนๆนะเจ๊ไม่เอาชามใช้แล้วนะ
ติงติง จริงเจ๊มันโป๊ะมันโป๊ะมากเลยอะ
งบน้อยไงไปหยิบมาจากห้องครัวข้างหน้าแบบลงทุน
แล้ว แล้วอย่างหนึ่งนะขออย่างนึงเปลี่ยนเป้าหมายในการแกล้งบ้างกูโดนมาสองรอบแล้วขอร้องขอร้อง
ขอ เดี๋ยวข้างหน้าโอเคกูเลงละ
<laughs>